ขับรถเร็วเร็ว
พอแสมา
สาวหมอลำเหมือนคนมีกรรมตามมามีเพื่อนก็คือน้ำตาว่าที่ไม่ยากก็บ่เห็นใจ เป็นศิลปิน ฝากชีวิตไว้กับไม่ ดิ้นรนลำบากยากไร นั่งไปนอนไปกับรถหมอลำ
เฮ้เฮ้เฮ้ อาฟอนลาฟอน
แม่ไอรับบ่ได้ ลูกสะใภ้เต้นกินรำกิน ศักดิ์ศรีต้อยต่ำจำดินเพิ่นตัดสินบ่มีค่าพอ แห่งคิดแห่งเหงา โอกอังอาห่วงหัวใจเด้นอ สายป่านหาขาดขอรอมีแต่ความท้อกับชีวิตรายวัน เมื่อได้โชคเข้าข้างซับขาจ้างรายได้พอมี ได้ยืนอยู่บนเวทีกับใส่ดนตรีส่งเสียงขับขาน บางวันกลางคืนเห็นคณะอื่นเพื่อนขี่รถผ่านความรู้สึกอยากเย็นสะท้านน้ำตาไหลผ่านหาซอกหัวใจ สถานะหมอลำ มันก็บ่สำนี ออกหน้าเวทีใส่มงกุฎเหมือนนางสาวไทย เข้าหลังเวทีก็ตีนแตกเถิบไปยืมเกิบผู้ใส่ ไต่หานเพื่อมองอาศัยเรามุมพักใจก่อนไปยิ้มส่งแฟน หากก็ขาดสะบันหน้าที่การงานก็ยังเลื่อนลอย ชีวิตมีแต่การรอคอยใจดวงน้อยต้องพึ่งพาเสียงแคน ออกหน้าเวทีปัญหาโจมตีพออยาก จอนสินแลน เมื่อใดหัวใจอุกอ่างแค้นจับกลอนบ่แม่นก็ต้องขออภัย สถานะหมอลำมันก็พอสำนี ออกหน้าเวทีใส่มงกุฎเหมือนนางสาวไทย เข้าหลังเวทีพาตีนแต่เธอไปยืมเกิบหมูใส่ ไต่หานคือมองอาศัยหลบมุมพักใจก่อนไปยิ้มส่งแฟน ขาก็ขาสะบันหน้าที่การงานก็ยังเลื่อนลอยชีวิตมีแต่การรอคอยใจดวงน้อยต้องพึ่งพาเสียงแคน ออกหน้าเวทีปัญหาโจมตีพออยากย้อนสิทธิ์แลนเมื่อใดหัวใจอุกอังแคนจะกอนบ่แม่นก็ต้องขออภัย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
สวดสัวจักบาทนะพี่น้องนะครับนี่คือน้องอาอายสกุณาพร
ขอบคุณครับ
เสียงดีแต่น้อยเนาะไอ้หล่าเนาะ
เสียงวิหก ไอ้ยังก่อ
เสียงดีแต่น้อยสนอก
เสียงดีตะน้อย
ใหญ่ขึ้นสิเสียงดีขึ้นอยู่แต่น้อยๆว่าสนอกไหม
ใหญ่ขึ้นก็ต้องเสียงดีเพราะตาน้อยร้องเพลงเป็นแล้ว
เด้
ก็คือน้องร้องเพลงเขาก็อย่างว่าร้องเพลงหัดร้องเพลงเป็นตาน้อย
ไอ้หล่าไอ้ถามเจ้าบ้านนั่นแหละ
ว้าย
ลุงจ้า
นี่
นี่
พ่อมาบอกว่าสอนบ่เหรอ จะได้มาเอิ้นกู
<laughs>
ว่าแมน
ลุงฮะเนี่ย ไอ้เอิ้นไอ้ผู้ใดจะเอิ้นหยังก็สร้างเจ้าของต้องเอิ้นไอ้ก็ใจปะ โอ้ยกูเชียดฮอดพ่อมันผู้ใดบัด
แต่ลุงเฒ่าแล้วเด้จ้ะ
ฮะ
แต่ลุงเฒ่าแล้วเด้จ้ะ
เท่าแต่ดา
เด็กน้อยนะเขาว่าจังไดกับว่าจังสั่นเขาเห็นจังได
เด็ก
เด็กหน่อยบ่เคยตัวค่ะ
ลุง
นี่ ได้หน่อยบ่เคยตัว
เอิ้นกูลุง
ลุงจ้ะ ยายจ้ะ
เอิ้นอัดคือลุงลุงไอ้นี่คือ ไอ้ลุงนี่แหละ
เออ
อยากถาม
ไอ้พ่อมึงนะ
อยากถามคืออีหลามาอยู่นี่นี่
เออ
อีหลามาอยู่กับพ่อนกนี่
เออ
อีหลามีความรู้สึกว่าดีใจปะ
ดีใจ ดีใจจ้ะ
นี่
ย่ำอีหลาขอเงินพ่อเนี่ยพ่อให้ง่ายปะ
ให้ง่ายอยู่จ้ะ
บัดไอ้คือเบิกยากแท้ ย่ำพ่อพาไปเที่ยวนี่อีหลาอยากกินหยังนี่พ่อใจปะ
ใจจ้ะ
บัดกูไปกูคือได้ออกก่อนเฮ้อ
โอ้ดีติเด้อมึงตั้งใจมาถาม
อยากถาม
โอ้ย
อีหลาบัดนี้อีหลาคือคนถามว่าอีหลามาไล่สดนั่นเถียหาคนถามว่าอีหลาพอไปโรงเรียนตีผู้ใดเป็นบ้าไปโรงเรียน2 ทุ่มก็ถามดู
อีหลาบอกเพิ่นได้ลูกตอนนี้เรียนอยู่โรงเรียนไหน
เรียน
ตอนนี้อีหลาใหญ่มาอยู่นี่ละเด้อจ้าโรงเรียนบ้านคอดอนแคนจ้า
เพิ่นย้ายมาแล้วย้ายมาอยู่โรงเรียนบางคอดอนแคน
เออ
ก็เลยมาได้สดได้
อ่า
คันที่เที่ยวไปฮับไปส่งบักเหยินบ่ไหว
เออพออย่างเหตุผล
เสมีย บักเหยินเที่ยวไปฮับไปส่งมันก็ได้บ่ได้
บ่แม่นแต่ขับรถบ่ไหว
เออ
ป้ายทะเบียนไม่ยังอ่อยก็ออกแล้วค่อยไปรับมือวัด
น้ำท่วมทาง
อีหลาอันอาแม็กขับรถจะได้ก่อน
แม่เอ้ย
ขับรถแบบเมื่อย
หนูอธิบายบ่ถือ
หนูอธิบายว่าถึงหนูวินบ่ลูกหนูวินบ่
หากสุดเทียเลยจ้ะ
รอบหน้าคันอีหลาจิเมียบ้านอีหลามาบอกไอ้เดี๋ยวไอ้จิขับรถให้ไปส่ง
โอ้ไออีกแล้ว
ว่าไอ้ในบรรดารถอยู่ในนี่ไอ้ขับได้วัดสุรถ
เออ
ขับอะไรแต่รถดีอยู่ในขั้วตอนนี้ ไอ้ขับได้
ตอนนี้อีหลาใหญ่มาอยู่โรงเรียนบ้านข้อดอนแค้นแล้ว
มันอีหลาให้ถามจากใจจริงๆเลยหลายพ่อที่ออกมาบ่ต่อไปพ่อออกมานำบ่
บ่ออกมา
บ่ออกดิ
บ่ออกจ้ะ
โอ้สบายใจแล้วกู
เอาเป็นอย่างขึ้นมาจากสัน
กูยานออกมาลองเพลงอีกทีนี้
เอาจะขึ้นมาคณะลองเพลงเพลง